เจริญพรค่ะคุณโยม พบกับพวกเราชาวมูลนิธิโพธิวัณณานะคะ ในรายการถามธรรมตอบธรรมนะคะ ซึ่งเป็นรายการที่เกี่ยวกับมาไขข้อข้องใจนะคะ ตอบปัญหาให้กับผู้ที่สงสัยในการปฏิบัติธรรมนะคะ โดยที่ท่านผู้รู้ที่จะมาไขข้อข้องใจให้กับเรานะคะ ก็คือท่านแม่ชีณัฐยาวรรณเปรมสกุลนะคะ หรือคุณแม่นัทของเรานั่นเอง สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีลูก
ค่ะ ก็ คำถามที่เราได้คัดออกมานะคะ คือมาจาก อีเมลนะคะ คือ potiwannaanswer@gmail.com นะคะคำถามแรกมาจากคุณสาวิตรีนะคะ คุณสาวิตรีบอกว่าได้เข้าเยี่ยมชม Facebook ของเรานะคะ แล้วก็ได้ส่งคำถามเข้ามานะคะ บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่สวดมนต์บ้างเป็นครั้งคราวนะคะ แต่ไม่ได้ทำทุกวัน แล้วก็เป็นคนที่นั่งสมาธิไม่ได้ เพราะว่าเวลานั่งแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามีคนจ้องอยู่ตลอดเวลา แล้วปกติแล้วจะเป็นคนที่ค่อนข้างรู้สึกเบื่อโลกนะคะ แล้วก็เบื่อคนรอบข้าง ซึมเศร้าตลอดเวลา แล้วก็เลยเกิดอาการอยากตัดความรู้สึกนี้นะคะ ออกไปโดยที่อยากจะมาปฏิบัติธรรม โดยที่คุณสาวิตรีเนี่ยได้มาเข้าคอร์ส3วันนะคะ จิตตภาวนาของเราเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ แล้วก็อยากจะสอบถามสภาวธรรมกับคุณแม่ว่า1เนี่ยเวลาเดินจงกรมเมื่อเดินไปสักพักเนี่ยจะรู้สึกง่วงนอนนะคะ แล้วก็เวลาเดินจนครบเวลาที่ตัวเองเดินแล้วเนี่ยก็ต่อด้วยการนั่งสมาธิแล้วรู้สึกว่าเวลานั่งเนี่ยเหมือนตัวเองหลับคือสะดุ้ง แต่รู้สึกว่ามันไม่ได้หลับมันเกิดจากสภาวะอะไรคะ
อ๋ออันนี้แสดงว่า ขณะที่เขาเดินเนี่ยเขาได้ปัจจุบันแล้วสมาธิก็ขึ้นแล้วจึงรู้สึกเหมือนกับว่าขณะเดินก็เริ่มง่วงแล้วนั่นหมายความว่าอาการของสมาธิเขาเด่นแล้วเพราะนั้นถ้าหากเขาเป็นอย่างนี้ ยังไม่ควรที่จะนั่งให้ฝืนเดินต่ออีกสักระยะหนึ่งจนกว่าวิริยะกับสมาธิจะ balance กันเพราะถ้าหากว่าจิตเริ่มเคลิ้ม จะตกภวังค์แล้วถ้ามานั่งเนี่ยมันก็จะเข้าสมาบัติเลยคือปิดสวิตช์ไม่รับรู้อะไรก็จะทำให้ไม่เกิดปัญญา
ค่ะก็คือให้เดินก่อนให้เดินก่อน
นะลูกนะ ให้ฝืนเดินต่อจนกว่าจะหายง่วง
ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าตอนนั่งเนี่ยเหมือนเห็นพองยุบในมโนภาพอะค่ะ เหมือนกับว่าเวลาเขานั่งแล้วเขาเห็นแสงสีขาว พอรู้สึก ตกใจภาพนั้นก็หายไปแต่สิ่งที่ชัดเจนของเขาก็คือเขารู้สึกเห็นพองยุบได้ชัดเจนมากนี่คือเขาคิดไปเองหรือเปล่าคะ
อันนี้มันเห็นชัดเลยว่าแสงนิมิตเกิดจากสมาธิเด่นแต่เพราะว่าสติของเขายังไม่ขาดเขาจึงทิ้งนิมิตออกไปแล้วมารู้อาการชัดที่กายอันเนี้ยขึ้นญาณที่สี่ต้นๆแล้วนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะคุณสาวิตรีถามว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนค่อนข้างจะเก็บตัวนะคะคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะซึมเศร้าแล้วก็มีเรื่องให้คิดฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลานะคะการปฏิบัติธรรมทำให้ดีขึ้นเป็นพักๆช่วงๆช่วงไหนที่ฟุ้งมากเนี่ยก็จะพยายามทำแต่ว่าจิตใจก็ไม่สงบสักทีพอจะมีวิธีแนะนำให้ได้ไหมคะว่าจะไม่ให้ฟุ้งซ่านเนี่ยทำยังไง
อันดับหนึ่งเลยลูกต้องทำสม่ำเสมอคืออย่ารอให้มีปัญหามีทุกข์ก่อนแล้วค่อย มาทำความเพียรเพราะมันไม่ทันกันแล้วที่ถูกเนี่ยถึงแม้จะไม่มีเรื่องอะไรมากระทบเราก็ยังเจริญสติแล้วก็กำหนดอิริยาบถย่อยเป็นการเพิ่มวิริยะให้สติของเราแข็งแรง
ค่ะ
สมาธิเป็นผลพลอยได้มันก็จะไม่ค่อยมีผัสสะอะไรที่จะมีอิทธิพลกับจิตผัสสะทุกๆผัสสะ มีด้วยกันทุกคน แต่บุคคลที่สติอ่อนอยู่ในอารมณ์ของนิวรณ์ มันจะปรุงแต่งทุกๆเรื่องที่เข้ามากระทบใจวันนั้นเวลาที่ลูกรู้สึกว่าใจมันดีตอนนั้นน่ะสติสมาธิมันดีมันเลยไม่ปรุงแต่ง
ค่ะ
สิ่งใดที่มากระทบแต่ไอ้ที่รู้สึกหงุดหงิดเนี่ยจิตมันอยู่ในนิวรณ์แล้วที่ถูกก็คือเมื่อรู้ตัวว่านิวรณ์เกิดแล้วให้รีบเพิ่มวิริยะโดยการบริกรรมทีๆภาวนาอะไรก็ได้ทีๆเพื่อให้สติตื่นแล้วก็สมาธิตั้งมั่นก่อนแล้วเราคอยพิจารณาว่าที่เราปรุงแต่งไปเนี่ยมันเป็นกุศลหรืออกุศลอันนี้เขาเรียกว่าเอาสติสมาธิให้ตั้งมั่นจากนั้นสมาธิไปอบรมปัญญา
ค่ะ
จ้ะ
ก็จบแล้วนะคะสำหรับอีเมลฉบับนี้ของคุณสาวิตรีนะคะหวังว่าคำตอบของคุณแม่ชีนัทนะคะจะทำให้คุณสาวิตรีเข้าใจนะคะแล้วก็มีดวงตาเห็นธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะแล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมที่ได้ชมคลิปนี้นะคะก็จะได้มีดวงตาเห็นธรรมนะคะมีปัญญาญาณที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอนะคะก็พบกับพวกเรานะคะรายการถามธรรมตอบธรรมได้ใหม่นะคะในเทปหน้านะคะสำหรับวันนี้ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะขอขอบคุณคุณแม่ชีด้วยนะคะที่มาเป็นกูรูในการไขข้อข้องใจนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในเทปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เจริญพรค่ะ